ถ้าชอบฝากกดติดตามครับผมกดไลค์กดแชร์ เป็นได้ปัว
เออผิดแต้มเดียว
ฮ่าฮ่าฮ่า
แม่น สามหลักหน่วยอยู่แต่ว่ามัน73บ่ออกออก83ใกล้ๆมันก็ไปเข้าเลขคูณ12
ครับ
4เป็น48มันกินใกล้ๆนั่นล่ะเคยบอกอยู่ผู้เฒ่า
ครับผมปู
ว่าสามหลักหน่วยสามหลักหน่วยเขาคันน้ำมนต์มาเบิดทั้งสามตัวเลย คันน้ำมนต์น่ะ
ครับผมแล้วก็อันนี้ปัว
นะ
มาครบล่างอะไรมีศูนย์มีสามมีห้ามีแปดเด็
แม่นทุกงวดเลยแต่ว่างวดว่าหันขึ้นบน
ครับผม
แม่นเบิดเลยทั้งสามตัวเลย
แม่นอยู่ครับผมปู
มาควบล่างขึ้นบนเลย
ครับ
โอ้ย
เป็นได้03ปู
ฮะ
เป็นได้03
03มาเลย
ฮ่าฮ่าบอกแล้วว่ารับกินรับกินรับกิน
ไปมา เริ่มแจมแจเลยวันนี้
บ่หยอกปูกับผมเนาะ ก็ไปยังกับผมปู งวดนี้ละเขาแท้ครับผมเนาะงวดนี้ของปูครับผม
มาเนี่ย นี่มันได้ทั้งที่มาเนี่ย
ครับผมปู
ดับมาหันกระดับอยู่
ครับ
มาควบล่าง
มาครบล่าง บาทนี้ครับผมเนาะ มาครบล่าง
มาหันมาควบล่างขึ้นบน
มาครบล่างบนครับผมเนาะงวดที่แล้วมีศูนย์มีสามมีห้ามีแปดครับผมเนาะงวดที่แล้วครับผม งวดที่แล้ว มาครบล่างนะขึ้นบนครับผมมาครบล่างขึ้นบน
เลขเนี่ยจะไปซื้อไม่ได้ได้ป่ะเนี่ย มันเป็นเลขมา
ครับ
จะไปซื้อตัวนั้นไม่ได้ ลักหน่วย
หลักหน่วย8บวก5อ๋อ
บ่ไปน้ำกันได้เนี่ย มาลักหน่วย
ครับผม ครับ
มาหน่วยอีก
ครับผม
เลขอยู่นี่สิบ่ออกน้ำกัน
1 2 3 1 2 3งวดนี้ครับผมเนาะ
มาควบล่างเลยบ่มีสามเห็นบ่
ครับผมปู
ตัด
เหลือ1 กับ 2
1 กับ2 อยู่หลักหน่วยแล้วบัดเด้อ จะไปซื้อ4114ไปแล้ว4114มันออกแล้ว
1 ครับ
13บวกกระดับมานี่ก็42ก็ออกไปว่าหัน บ่งบใช้บ่ได้ได้ก็คือ นี่ดิ ฟันไปเลย62
มันมาปู
ตัวเดียว
ตัวเดียวเลย
นะ2อยู่หลักหน่วย
สองหลักหน่วย
บอกให้ได้ 2อยู่หลักหน่วยล่างตัวเดียว
สองอยู่หลักหน่วยครับผมเนาะล่างตัวเดียวครับผมเนาะ
นี่ หลักหน่วยล่างบ่ได้สูงเด้
ครับผม
ว่าหันกับบ่สูงเด้นี่เห็นบ่หลักหน่วยล่าง
ครับผมปู แล้วปัวเอาปัว7227บ่
ไปแล้ว เรียกดับบนล่างนี่
คือดังในปู72นู่นนี่
ฮะ
ดังในปูเดี๋ยวนี้
ดังกระสร้างผู้ตัดออกบ่มี
72เจ้
นะบ่มี
ดับแล้ว
นี่เด้งวดก้อนกระยูให้ฟังกันไปกระยู
ครับผมปูเอาครับผมเนาะ เลขดังครับผม7227แต่ว่าปู578ครับผมเนาะให้ดับครับผม7227ครับผมเด้อ 7227 711 78228 7887ครับผมแล้วก็6776 00 0330 8448ครับผมเนาะดับบนล่างครับผม แต่ว่า ดังลากดังมากครับผมเนาะงวดนี้ครับผม72ครับ
สองอยู่หลักหน่วยล่างนะ ว่านี่บอกไปรถ
มันบ่ปัว
ว่าหันสามอยู่หลักหน่วยหน่วยบน
ครับ
มันก็มา83มันนี่
แม่นอยู่ปู
เมื่อมันอัน
ครับ
กัน
กันปู
มันก็มีแต่นี่
แล้วปู เอามาใส่ตัวนี้ นี่ไหมเอามาใส่
อ้าวก็12งวดกว้าง12 4เป็น48 มันบ่ออก 48มันออก83นั่นนี่
ครับผม งวดนี้
มันนี่12 3เป็น36กันนี่
2 3 36
มันมาไป 63มากก็คือตัวนี้
3
กับนี่ออกใกล้ๆกันนั่นล่ะเรียกคูณน่ะนะ
มันมาปู ยังดิปูดิ ลักร้อยซี่บ่
เอา หลักร้อยสี่
อ๋อครับผม
ก็เฮ็ดตามสูตรเด้ เฮ็ดตามสูตรเด้
ก็ถือว่าเลขปู578ครับผมเนาะ
มันก็
เขามาบนราง2งวดติดต่อกันครับผม
5 8 3ได้ 1ได้ 3 นั่นดิ
งวดที่แล้วครับผมเนาะบอกเขาครับผมบ่เป็นหยังผมงวดนี้มาตามต่อครับผมเนาะ
3ก็1 มา มาหันก็ได้5 9 4ได้3ได้4นั่นดิเลยมาเห็นบ่
อ๋อ ครับงวดนี้ได้ปูบ่นี่
บวกกันได้7มันบ่ไปทื่อๆตัว7 3งวดนี่มันบ่ไปตามสูตรมัน
ครับ
นี่บวกกันลงมานี่4
ดีซี
4 3 13บวกตัดแล้ว4 3เหลือ5
ครับ
3 4 5 3เลย มานี่
453ที่ปู
มันที่เป็นตัวเรื่องอะไรตัวเรื่องอะไร ตัวนี้ได้3กับ1ตัวเรื่องนั้น8 3 13บวก มันได้9กับ6ต้องเอามาติดนี่มี93เห็นบ่
ครับ
3 9 9 3 9 1มาได้กำลังวันพฤหัสมี19เนี่ย
ครับ
ไปตัวพฤหัสกำลังวันอังคารมี8เห็นบ่ ไปกำลังวันนั่น
อ๋อ ครับผมปู
สิไปซื้อ91ก็บ่ได้
แม่นครับ
93 63 12 3เป็น3 16 63ก็บ่ได้
ครับ
มันก็เหลือซ้ำนี่นะ
อ๋อ นี่ครับผมเนาะ
ไปกลับพร้อมนี่ไม่เท่านี้
บนมีแค่สามคู่ครับผมเนาะ 39 35 68ครับผมเลข3ตัว4 5 3เลข2ตัวครับผมเด้อไปกลับครับผมเนาะ ล่างครับผม
จังไดก็ติดกำลังวันไว้รถ19
6226 6116ครับผมลดตกกันครับผม
ติดเก้าแล้ววันพฤหัสมันมีเก้า
มีเก่าที่ปู
ว่าหันวันอังคารมีกำลังวันแปด
ครับ
แปดไปไหม
อ๋อ
มันเข้าไปพูดลักหน่วยก็เคยว่าให้ฟังโยมบ่ได้พูดว่างัน12 4เป็น
ครับ
48มันบ่ไป4กับ8มันไปตัวหนึ่งมันออกใกล้ๆกันละ8 3 3 8 บ้านนี้ก็
ล่างออก 42ปู
12 3เป็น 36 3กับ6บ่ไปนำกันไปก็ใกล้ๆนี่เห็นบ่ใกล้ๆนี่เห็นบ่
ครับ ครับผม แมนครับผมปู เลข หน่อยคู่มากครับผมเนาะ เด่น62ตัวเดียว คุณปู62วะ
เด่น62 2อยู่หลังหน่วยล่าง
อ๋อเด่น62ครับผมเนาะ
กัน61
กัน61แล้วปัว บนนี่เด้ตัวใดเด่นกับมัว
เลขอยู่นี่มันเด่นทั่วกันเลยล่ะ
มี3 คู่นี่ ท่อกัน
ทั่วกันเล่นทั่วกันเลยนะเลขมันเด่นทั่วกันเลยเนี่ย
เล่นท่อกันครับผมเนาะ ปูว่ามี3คู่ครับ39 35 68ครับผมเนาะบนครับ ส่วนล่างมีแค่ 2คู่ครับผมเนาะ
12 4เป็น 48 4กับ8มันมาตัวหนึ่งมันไปอยู่หลักไหนวัน8อยู่หลัก
หลัก10
10นั่น
4ปูล่างออก42 ล่างน่ะ
นั่น 4ก็ไปเห็นบ่
ล่างออก42ผมปู
12 4เป็น48 12 12
12 4
10ออก9 4 12 4เป็น48ไปเบิดเลย4กับ8เห็นบ่
ครับ แมนครับผมปู
มานี่ก็12 3เป็น36
36
ไปตัวนึงจนได้ล่ะ
อ๋อ ครับผมปู
อาจ3กันไปบน6อาจจะไปล่าง
ครับผมเนาะ
มาครบล่างขึ้นบนหมด
<laughs> มาขอบกลางผมน้องที่แล้วครับผม0385ครับผมเนาะ ขึ้นบน3ตัวเลยครับผม385 583ครับผมเนาะ นี่ครับ เลขดับปูนี่ครับผม
มันเรียกว่าหลายหาง
ปัว ดังดังปูเก็ตซองเนี่ย
ดังกระทั่งดังบ่ออก
มันมาปู
เลขดับปูปูก็คือมันเลขดับปูนั่นล่ะงวดก้อนก็ว่าดังยัง74บ่โยมลางคนก็ว่าที่ไปซื้อ74 บัดนี้มาเบิ่งเลขดับมันดับ
ครับ ครับ
74มันบ่ออก
ครับผม
มันก็ไปออกซะ83ซะ
นี่ครับผมเนาะ
เอาเลขคูณยึดถือเลขคูณโลด FC 12 3เป็น3ที่6 3กับ6บ่ไปนำกันไปย่างละโต
ครับ
ต้องติด3กับ6ไว้
3กับ6ครับผมปูวาครับผมเด้อ นี่ครับผมเนาะ ทุกเจ้าครับเนาะที่ผมทายทำมาให้7227ตรงกันเกือบทุกเจ้าครับผมแต่ว่าปู578ให้ดับ72ครับผมเนาะนี่ครับผม แคปหน้าจอครับผมเลขดับปูครับผมเด้อ
บ่หันกับเดือน8เป็นบ่
ครับผมปู
ติด8มานี่อย่าลืมว่าเดือน9เด้อ
นี่ครับ เดือน
กำลังวันนั่นล่ะมันสิไป19น่ะ9นั่นล่ะสิไป
แม่นบ่ปู
9ดับล่าง ถ้ามาคือบนนวลนี่ว่าหัน7ดับล่าง
ครับ
ถ้ามาคือบนมันบ่มามันดับล่าง 7 มานี่9ดับล่าง
ครับผมปู นี่ครับผมเด้อแคปหน้าจอครับผม
2 บวกหลักหน่วยบนมันก็ดับล่าง
แม่นครับผมปู
งวดก้อนนั่น2บวก4เป็น6 6ดับล่าง
ครับ
มานี่2ไปบวกหลักหน่วยบนก็คือ3ดับ 5ล่าง
ครับ ดับ5ล่างครับผมตามนี้ครับผมเนาะแคปหน้าจอครับผมสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ FC ทั้งช่องที่เบิ่งคลิปนี้
มาครบล่าง
ก็ให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับผมอย่าเจ็บอย่าจนครับผม
วิ่งล่างมาเนี่ยเบิ่งท่านได้บอกวิ่งล่าง
เอาครับผม ยังไม่จบครับผมเนาะ วิ่งล่าง6กับ2บนเนี่ยปัว บนเด้
วิ่งบนบ่
ครับผมปัว
วิ่งบน12
12
3เป็น36 วิ่งบน6กับ8ไปเลยตัวนี้
3 6กับ8ครับผม เอาครับผมเนาะ ครบแล้วครับผมมันนี่
นี่ละ
ครับผม วิ่งล่าง6กับ
ล่างวิ่งคู่6กับ 2 ว่างหัน7 กับ3วิ่งบน
2 วิ่งบน 6 กับ8ครับผมเนาะแคปหน้าจอครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมฝนมาแล้วครับผม